โยเดวซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Contra Tournament Battle Royale นะคนดูนะเคอตรึงเคอตรึง เกมนี้ก็นะครับก็ต้องบอกเลยว่านะครับเกมนี้จะเป็นแนวแบบแนว Battle Royale แต่ว่าอยู่ในธีม Contra นะท่านผู้ชมนะ มาจากยุค Y2K เลยนะท่านผู้ชมนะข้ามเวลามาเลยนะ <laughs> มาเล่นกันได้นะครับเกมนี้นะครับแต่ว่าต้องเปลี่ยนย้าย store ไปในส่วนของประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียนะท่านผู้ชมนะถึงจะเล่นตัวเกมนี้ได้นะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของทดสอบอยู่นะครับท่านผู้ชมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะมีให้เล่นในส่วนของฝั่ง Android ก่อนนะท่านผู้ชมนะยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจ้าตัว คอนเทนต์จากเกมช่อง Gaming Mobile นะท่านผู้ชมนะผมเห็นเขา cast ผมก็เลยเอามาลองดูบ้างนะครับไปกด Subscribe เขาได้นะครับใน YouTube นะครับ Gaming Mobile นะครับมาพร้อมนะครับกด Start ไปเลยโคตรึงโคตรึง มาว่ามาว่า easy boy เฮ้ boy ไหนโหแนว Battle Royale นี่เอาเรื่องอยู่นะคนดูนี่เฮ้ยสามารถปรับตัวเป็นตัวอื่นได้โหมีตัวเลือกตัวอื่นได้ด้วยนะให้ผมเล่นตัวปกตินี่มาคนดู <laughs> เฮ้ boy เฮ้ยแต่ภาพใช้ได้เลยอันนี้ผมปรับแบบว่าภาพสวยๆขึ้นนะครับปรับแบบแหลมๆสักหน่อยนะคนดูนะ <laughs> เฮ้ยเอาว่าเอาว่าเอาว่า โดดหยองหยองโดดหยองหยองเฮ้ยโอ้โหโคตรตึงพี่ ตึงเกินปุยมุ้ยอ่ะ เอาว่ามาแล้วว่าอันนี้มันโดดเล่นแล้วนะคนดูนะเฮ้ยโบ เอาว่าเอาว่าเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะ ปล่อยยานออกไปแล้วฮะคนดูตึงเปรี้ยแต่เสียงเกมไม่ออกผมไม่เข้าใจอันนี้ผมต่อผ่านตัวการ capture นะ ไม่เป็นไรหรอกช่างหัวมันนะครับ <laughs> แค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะ เกิดเรื่องพร้อมนะครับคนดูโดดเลยละกันชีตเอาว่า
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
เฮ้ยตึงเปรี้ยเลยนะบอกเลย เอาว่าเฮ้ยลงตรงไหนดีดูดิ เหมือนเล่น Fortnite อ่ะท่านผู้ชมนะธีมกราฟิกแต่ว่าภาพโอเคเลยคนดู มือถือสเปคต่ำก็น่าจะเล่นได้นะผมคิดว่านะอันนี้ผมเล่นในส่วนของมือถือที่เป็น gaming phone เป็น Lenovo Legion 2 Pro นะท่านผู้ชมนะ Lenovo Legion VF 2นะครับเป็น Snapdragon 888 นะแรม 16 GB ROM 512 นะครับใครอยากซื้อติดต่อมาได้นะอันนี้ผมแบบว่าผมจะขายนะมือ2นะครับ โอ้ยพอมันลงแม่งกระโดดอันนี้ลงมาเลยว่ะยังเป็นตึงเปรียเลยว่ะ <laughs> เอาว่ะเอาว่ะเอ้ยขอยุดถ่ายรูปสักหน่อยละกันนะคนดูนะ เฮ้ยครับ เฮ้ยเดี๋ยวไปเดินหาของก่อนแถวนี้ เฮ้ยเจอปืน โอ้แหลมเลยแหลมเลย ตึงเปรี้ยเลยนะนี่อย่างนี้น่ะน้องเอาว่ะเอาว่ะขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนี่ถ่ายรูปเก็บไว้ <laughs> easy โอเคเฮ้ยของอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้หมวกว่ะตึงอยู่นะ วันนี้อันนี้ขึ้นลำ อ๋อยิงฝั่งซ้ายจะเป็น เดี๋ยว โอเคโอเค เข้าใจละ เก็บหมวกสักหน่อยสวยครับพี่ดีกับเพื่อนเอาว่าเอาว่าโอ้ Battle Royale แบบใหม่นะคนดูนะวันนี้ผมขอปรับปุ่มก่อนได้ไหมวะคนดูนะ เดี๋ยว เอาว่าโอ้ภาพแม่งดีจัดเลยนะคนดู ภาพแม่งได้อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อนดิ ปรับปุ่มดีก่อน ฟับ เนี่ยผมปรับอยากปรับแบบว่ากดยิงไปแล้วมันก็นั่นได้ด้วยนะคุณดู ยิงไปแล้วมันก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ ขึ้น scope ให้ด้วยนะเออ ปรับได้ปะวะคนดู โอ้ได้ไหมเนี่ยอันนี้ aim โอเค gyroscope mirror free angle เดี๋ยวแป๊บนึง assault rifle โอเค SCM โอ้ผมว่าไม่น่าได้ว่ะคนดูนะมันต้อง ไงก็ต้องกดขึ้น scope นะ เออเหมือนมีคนมาว่ะ เฮ้ยมีเหมือนมีคนมาว่ะแถวนี้ มีเสียงตีนว่ะแถวนี้ เสียงตีนหรือเสียงยิงวะเสียงยิงเนี่ยนะคนดูรูปยิงอ่ะแป๊บนึง โอ้ไว้ trigger ลงมาก่อนเลยดีกว่า มันต้องอย่างนี้ถ้าเป็น gaming phone มันต้องอย่างนี้นี่ <laughs> เอาว่าโอ้โหขึ้น scope ครับพร้อมยิงครับไป let's go เอาว่าเฮ้ยมีรถให้ขับดา เอ้ยหน้าตาดีมีรถขับโทรศัพท์มีกล้องมา ตึงเปรี้ยเลยเฮ้ยมันอยู่ด้านบนเปล่าวะแบบ ฮะ ใช่ไหมน่ะ เฮ้ย หรือว่าใช่วะน่ะ เฮ้ยขึ้นไปดีกว่าขึ้นไปดูดีกว่า แนว Contra ของจริง เฮ้ย อ้าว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 เหี้ยอะไรวะน่ะทำไมร่วงวะน่ะ มันมีคนขึ้นเครื่องยิงด้วยว่ะ ก็มาดิครับน้อง สวยโคตรตึงเฮ้ยมันยิงเฮ้ยมันมีตัวนี้ยิงยานยิงด้วยว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ มันมียานยิงฝั่งนั้นคนดูนะผมนี่อยู่ตรงนู้นน่ะ ลำยาก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวโดนยิง โอเคสวยครับพี่แล้วทำไมลำยาแล้วมันเดินช้าจังวะ มีของ drop มีของ drop ตรงนี้ เฮ้ย เอ้า มีป้อมยิงด้วย มีป้อมปืนยิงนะ หนานี้ เฮ้ย สไตล์ Contra ของจริงว่ะ เก็บของสักหน่อย กระโดดก่อน กระโดดลบป้อมปืน นี่เป็นไงล่ะ กระโดดลบป้อมปืนชิวๆ แล้วสามารถยิงกับป้อมปืนได้ด้วยไหมเนี่ย อ๋อ ยิงได้ ยิงป้อมปืนได้ โอเค ทำลายป้อมปืนได้นะคนดูนะ หน้านี้ เอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้บอย จุกเขาเรียกจุกลบ เอาดิ ว้า เอาว่ะ โกตรึงโกตรึงยิงสักหน่อย เฮ้ย ภาพใช้ได้นะคนดูไปลุยต่อ ลำยาสักหน่อยนี่ไม่มียาให้ลำแล้วต้องขึ้นมาหาของแถวนี้นะดูจากทรงแล้ว เอ๊ะ เฮ้ย AK ดากอนนะแต่ตะโขบแบบโนตึงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะตาย แม่งท่ากระโดดบนตัวทำไมแถวนี้มันมีอ้าวไอ้เหี้ยกูตาย เอ้า คนดู หนานี้ อะไรวะทำไมตายง่ายเถอะ เฮ้ยสนุกสนุกอยู่พอได้พอได้คนดูพอได้ นี่มีแบบว่าจัดปืนด้วยนะกูไอทง item อะไรต่างๆด้วยโอ้ equip เอาว่ามี mission loadout ด้วยนะท่านผู้ชมนะ โกตรึงโกตรึงกด play เลยเดต่อครับ start matching ครับคนดูนะ เวลาคนดูลองใหม่ลองใหม่เฮ้ยใช้ได้อยู่นะเกมนี้อ่ะ ไม่ถือว่าขี้เล โคตรึงโคตรึง เอาว่ะเอาว่ะมา โอ้มันสามารถลองตัวอื่นได้ด้วยนี่ว่าลอง try ตัวอื่นได้โอเคผมเอาตัวนี้ละกัน confirm eliminated นี่โคตรตึงเชด เอาว่ะเอาว่ะ ต่อยได้ด้วยนะเฮ้ยเหมือนเล่นไอ้นี่เลยว่ะไอ้อะไรนะไอ้อะไรนะ Fortnite เลย Fortnite เวอร์ชัน Contra เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้คนดู โอเคเลยโอเคเลย Dogs just go roll with me มามารอคนดูรอ เฮ้ยกดสไลด์ได้ด้วยเกมนี้โอ้ยโอ้เอาเรื่องว่ะ เฮ้ โคตรึงโคตรึง โคตรึงโคตรึงมาแล้วว่าโอ้โหรอบนี้เราแบบว่าตึงเปรี้ยเลยนะคนดูนะเอ้ย แม่งขี่ยานลงมาเลยว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเลือกลงตรงไหนดีคนดูตรงนี้ไหม ไอผมอยากลงทะเลทรายบ้างว่ะเฮ้ยเหมือนเล่น Apex Legends เลยว่ะเนี่ยมันมีอุกกาบาตอะไรมาลงอย่างนี้ด้วยมั้ยไอ้งงแดกเลยนี่ <laughs> ลงตรงนี้ละกันลงตรงนี้ละกัน easy มาเดมาเด ว้าว เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเฮ้ยได้ของแล้ว ลงมาเจอของเลยว่ะ อิ่มนะนี่อิ่มนะนี่คนดูดูดิ เฮ้ยเอาว่ะ เดี๋ยว นี่ภาพมันได้ว่ะคนดูนะ โหลดศูนย์สักหน่อยโหลดศูนย์สักหน่อยไปดิเรา ลุย เฮ้ยเหมือนเจอคน โอ้ ลิงลิงลิงไม่งลิงเฮ้ยมันมี skill ไว้ใช้ด้วยนี่หว่าคนดู เอาว่ะเอาว่ะดาวดาวดาว ตัวตรึง นี่เป็นไงล่ะล่วง <laughs> เฮ้ยมี skill ไว้ใช้ด้วยมี skill นี่ปาระเบิดไม่ใช่ปาระเบิดฝั่งเนี้ย skill เนี่ยบุมบนนะฮะแต่ว่ามันต้องแบบว่าโหลดก่อน นี่มันน่าจะให้เก็บ auto ไอ้นี่น่าจะเป็น snipe นะคนดูนะผมคิดว่า เหมือนเล่น PUBG จริงๆนะ movement มันเนี่ย โอเค เปิด auto ละกัน ลำยาสักหน่อยนะเลือดเราลดว่ะคนดู
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
สวยครับพี่ เนี่ยแต่มันไม่เปิดให้วะ <laughs> มันเห็นกดปั๊บ auto แต่มันไม่เปิดให้นี่คือโอ้ snipe ว่ะเอาว่าเอาเรื่องนะนี่ ปืนนี้นี่ อันไหนแรงกว่าวะ นี่ละกัน โอเคอันนี้น่าจะเป็นแบบแนว VSS อะไรพวกนี้นะแต่ถ้ากระโดดนี่ใช่เลย Contra นะครับคนดูนะ easy เอาว่ะเอาว่ะ ปั๊บโหลดตึงๆโหลดกระสุนตึงๆโอ้ภาพแม่งได้อะภาพโคตรได้อะคนดู เอาวะเอาวะเอากดลั่นกดปืนลั่นเฉยเลย เกิดตรึงเกิดตรึง เฮ้ยทำไมสไนมันชอบลั่นจังวะนี่ผมกด เลื่อนเฉยๆนะเนี่ย เย้หาฟาร์มของดีกว่าเดี๋ยวลองขี่รถชิวๆดูนะครับคนดูนะ จริงๆผมอยากไปหายาอะไรเพิ่มมันยังไม่มีเกาะมีอะไรดีๆเลย เอาวะเอาวะ มาจอดรถไว้แถวนี้ก่อนนะ เนี่ยมือชอบไปโดนเนี่ยชอบไปโดนแบบว่า ไอ้ปุ่มระเบิดมันนะ โอ้ยสงสัยต้องปรับปุ่มจริงๆนะเนี่ย มือผมชอบไปโดนนะคนดูดูดิ โอเคนี่ อัดขึ้นสักหน่อยโอเค อ่ะ ปุ่มใหญ่ขึ้นหน่อยโอเคสวย อันนี้น่าจะโอเคแล้วแหละคนดูนะ ปึ๊บแล้วผมล็อก Y trigger ไว้ใช่ไหมsetting ปึ๊บ Y trigger มาตรงนี้อันนี้มันเป็นปุ่มเสริมนะหรือว่า air trigger มันเป็นปุ่มเสริมนะครับ เฮ้ยหมวกว่ะเจอหมวก เก็บหมวกตึงๆไม่ดึงได้ไง โอเคเก็บของสวย ปืนมันมีแบบพวกไทยดีๆไหมมีระเบิดเลยนะคุณดูนะ ลองเครื่องระเบิดดูดิ ฟิว มีนับเวลาเลยนะระเบิดกะได้ บึ้ม เอาวะเอาวะ แต่ได้เสียงมันไม่ออกนะ เฮ้ รถว่าต้องขับแล้วแหละอย่างเงี้ยคนดู เอาวะเอาวะโอ้โหรถแม่งก็ต้องปรับใหม่ว่ะรถไม่ถนัดเลยรถโคตรไม่ถนัดเลยแป๊บนึง รถต้อง customize นั่นแหละ เนาะรถต้องควบคุมฝั่งซ้ายขวาเอานี่ โอเคอย่างนี้นี่ จะถูกถึงจะถูก โอเค ถอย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  แหมติดสไตล์คาเอ็กโพดคาเอ็กมันปุ่มควบคุมซ้ายขวามันอยู่ฝั่งนี้ เอาว่าเอาว่าเอาว่าไล่ยิงเลยฮะอยู่ไหนกันหมดครับน้องโคตรึงโคตรึง อุ้ยภาพใช้ได้เกมนี้โอเคเลยสวยถือว่าจัดว่าแจ่มจัดว่าแหลมคนดูนะ คนมันไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ยวงแดงมาตรงนี้ เอาว่ะเอาว่ะ ให้พี่ได้ยิงหน่อยได้ไหม ปั๊บลิงก่อนหาตัวหาตัว ไม่มีเลยว่าแถวนี้โอ้ย ลงมาทำไมเนี่ยถามก่อน เดี๋ยวผมขอ mark จุดก่อนนะเห็นมันมีแบบว่าจุดตรงนี้มันคืออะไรจุด คนไปยิงกันแถวนั้นเหรอโอเค ไป โกตรึงโกตรึงเอาดีเอาดี โอ้ภาพถือว่าดีภาพถือว่าดีคนดูตอกสดๆเสียบสดๆเลยได้นี่ อันนี้เล่นบนมือถือ Android นะคนดูนะ Lenovo Legion Duel 2 นะครับไปโหลดมาเล่นกันได้ไปซื้อมาเล่นกันได้นะใครอยากซื้อก็บอกผมได้นะครับเพราะผมจะขายนะ <laughs> ผมจะไป อัปเกรดนะครับอัปเกรด อันนี้ใช้มา2ปีนะเป็น ROM 512นะครับท่านผู้ชมนะลงเกมได้เยอะแยะเหลือๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็แรม16 กิกนะครับ CPU เป็น Snapdragon 888 เฮ้ยเจอเหยื่อเจอเหยื่อ เหยียบเลย <laughs> เกิดตรึงเกิดตรึงเจออีกตัวหนึ่งครับคนดู ครับ มันมีเสียงยิงปืนน่ะ อยู่ในวงนั้นเฮ้ย อ้าว นี่ดิเป็นไงล่ะล่วงโคตรตรึงโคตรตรึง นี่ดิ เอาว่ะเอาว่ะเปิดกระเป๋าครับดูของไม่มีอะไรเลย โคตรแห้งเอ้ย นี่ดิก็แตกก็แตก เอาดิน้อง แลมโบ้ โอ้โหโอ้โหแรงนี่เป็นไงล่ะแลมโบ้อีสาน เข้าตัวเต็มเต็ม ไม่เค็มได้ไง ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยยาแม่งหมดเลยว่ะยิงแค่สองตัวนี้แม่งแป๊บเดียวแม่งยาหมดเลย ไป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  จุ๊บแม่งมีอะไร let's go ไปเก็บของมันอยู่ข้างล่างเฮ้ยมีคนยิง เดี๋ยวเอารถไปบังก่อนคนดู ปั๊บ อุ้ย snipe แปลกๆนะ snipe นั่นน่ะ High Extra Extreme Damage เหรอ มันแรงกว่าเหรอวะ มันแรงกว่าเหรอวะปืนนี้ เล็งช็อตเอ้า ยิงโดนใครวะ เฮ้ยเมื่อกี้มัน work กว่านะผมว่า snipe เมื่อกี้มัน work กว่านะคนดูนะผมคิดว่านะ snipe นี่น่าจะดีกว่านะครับ Pathfinder นะ อ้าวแม่ง scope กูหายเลย นี่พูดผิดไม่ใช่ Pathfinder ตัวนี้ เออเอาว่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะกันในส่วนของเจ้าตัวเกม Contra Tournament Battle Royale นะท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับนี่ต้องย้ายไปในส่วนของ store ที่เป็นฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียนะท่านผู้ชมนะ ถึงจะเล่นเกมนี้ได้นะครับใครอยากโหลดก็ไปโหลดมาเล่นได้นะครับจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โคตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่โค Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าก่อนจะจากกันไปครับใครต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น RoV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire และ Diablo Immortal ว่า2 Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเว็บเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมดีเติมไวเติม 24 ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานมาไลน์ Official ถึง 300,000 คนโดยเฉพาะเจ้าตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าปกติแน่นอนนะครับ 5-10% ถูกกว่าเติมตรงในเกมนี้นะครับถ้าเติมกับผ่านเว็บ Richman Shop นะท่านผู้ชมนะไปเติมกันได้นะครับแล้วก็มีเกมอื่นให้เติมนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวเกม Roblox ก็มีนะครับอย่างเช่น Roblox Gift Card เนี่ยมีให้เติมได้นะท่านผู้ชมนะไปเติมกันได้นะครับไม่ต้องไปเดินซื้อถึงเซเว่นแล้วนะเดี๋ยวนี้นะสามารถเติมผ่านเจ้าตัวเว็บออนไลน์ได้เลยที่เว็บ Richman Shop ได้เลยนะครับสำหรับการเติมเกมนะมีเกมมากมายให้เราได้เลือกเติมเลือกซื้อนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่จ้ะบายจ้าเคอตรึงเคอตรึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว